สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะแองจี้เองค่ะ ตอนนี้ก็เวลา แปดโมงครึ่งเก้าโมงก็เพิ่งตื่นเช้าเพิ่งอาบน้ำแต่งตัวเสร็จตอนนี้อยู่ในห้องแต่งตัวสวยงามของอีฉันนะคะ ห้องแต่งตัวสองชั้นเห็นไหมคะอ่าก็แต่งตัวเสร็จแล้วเนาะไปไหนกันดีดูซิว่าคนในบ้านทำอะไรกันอยู่ เพื่อนๆในบ้านหอพัก ยินนี่นั่งนั่งเล่นคอมอยู่ยินนี่ชื่ออะไรเนี่ยดีเบก้าอยู่ข้างล่างเพื่อนรวมตัวกันเล่นเกม มาด้วยมานั่งมานั่งรวมกับกลุ่มเพื่อนด้วยแองจี้เร็วๆแล้วทำไมตรงนี้มีน้ำคะ นี่น้ำอะไรคะ อ๋ออีนี้น้ำ คลิปที่แล้วนี่นาที่ยายยายแขหัวแดงฉี่แตกกับคุณจำได้ไหมตายและร้ายนะคะฉี่แตกก็ไม่ยอมเช็ดอ่ะไม่เป็นไรค่ะดิฉันเสกคาถาค่ะคาถาทำความสะอาดบ้านค่ะบ้านจะได้สะอาดนะคะฉี่ของนางแขจะได้หายไปนะคะ
Baru Bata.
จงสะอาดเดี๋ยวนี้บุมอ่าเป็นไงล่ะบ้านสะอาดมีความฟรุ้งฟริ้งขึ้นมาด้วย อันไหนนั่งสิ นั่งก่อนนี่ยายชุดฟ้าถอยไปอย่ามาแย่งที่นั่งฉันฉันจะนั่ง อ่ะฉันนั่งไม่ได้ค่ะคุณฉันติดนี่ หลบชุดน้ำเงิน ใครอะนางหัวแดงเนี่ยนาง แชร์แชรี่ที่แชรี่เหรอ ฉันนั่งไม่ได้ฉันจะนั่งเก้าอี้โซฟาสีขาว ฉันจะนั่งฉันจะนั่งแล้วมารวมตัวทำไมกันอยู่ในห้องนี้คะคะยังไงคะ อ้าวอ้าวอ้าวทุกคนเดินมาในห้องนี้กันหมดเลยยังไงคะยังไงงงง อะไรคะยังไง แล้วทำไมไม่มีใครเพื่อนๆยังไม่อาบน้ำกันเลยคะนั่นน่ะยังใส่ชุดนอนอยู่เลยเนี่ยคะนั่นน่ะดูสิดูแต่ละคนสภาพนี่ตอนนี้เวลากี่โมงทำไมน้ำท่าไม่อาบกันคะ
Arbogwinchi.
สิบโมงกว่าแล้ว ไม่ยอมอาบน้ำอาบท่ากันใส่ชุดนอนกัน
Zelka Bo.
Chimiliflar,
อ่าไหนดูสิ
Mekaluka,
ว่าอย่างนี้มันมาทำอะไรกัน ทำอะไรกิน
Priafinaki,
ทำอะไรกินบ้างวันนี้ฉันไม่เรียนตอนกี่โมงเนี่ยดูสิ
Brenda Trazarngia.
อ๋ออีกหกชั่วโมงนี่ข้างล่างบอกอีกหกชั่วโมงฉันต้องไปเรียนตอนนี้ก็ยังว่างๆอยู่ใช่ไหม ก็ กินข้าวก่อนตรงนี้ก็ยังคนทำวันไม่เสร็จอะทำต่อสิแองจี้หนูไปทำตรงตรงถาดหนูนี่เสร็จค่ะลูกตรงเขียงเนี้ยเออมาทำกับข้าวกับปลากินกันอย่างนางแว่นข้างๆนะคะ ดูสิว่าทำเมนูอะไรก็ไม่รู้นะคะดูสุ่มเอานะคะคุณเออ โอ้มีการตอกไข่ลงไปด้วยค่ะคุณแล้วอะไรตอกไข่แล้วโยนเปลือกไข่ทิ้งไปเลยอย่างเงี้ยเหรอไม่ใส่ถังขยะเหรอ ตายเลย เปลือกไข่มีความอันตรธานหายไปเองได้อ่ารวมทุกอย่างใส่ถ้วยแล้วก็คนคนคน ทำอะไรคะเนี่ย เมนูนี้คืออะไรคะ ฉันว่าต้องเป็นของอบแน่ๆเลยคุณว่าไหมฉันว่านะอ่ะเดี๋ยวดูซิมันทำอะไรต่ออ่ะนี่ไง ของอบด้วยเห็นป่ะเพราะว่ามันต้องมีการคนกันเกิดขึ้น นี่เอาเข้าเตาอบ นะ อ่ะรอเวลาแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เร่งเวลาจะได้เร็วๆทำอะไรแพนเค้กหรือเปล่าอะ ตรงนี้กำลังทำอะไรกันอยู่ อ๋อเพื่อนๆกำลังนั่งคุยกันอยู่ นะคะทำไมไม่อาบน้ำเดี๋ยวเปลี่ยนชุดให้นางก่อนสิใครเนี่ยทำไมไม่อาบน้ำอาบท่า Change outfit every day อ๋อนางบาร์บี้นี่นะนั่งอ่านหนังสือกันอยู่ นี่หน้าสวยนี่ก็นั่งอ่านหนังสือกันอยู่ นี่วันนี้ฉันตั้งชื่อว่าชมพู่อารยาค่ะหน้านางคล้ายๆชมพู่อารยาค่ะ ที่ชุดฟ้าเนี่ย ชมพู่อารยากับบาร์บี้กำลังนั่งอ่านหนังสือในห้องห้องกินข้าวนะคะคุณ ตรงนี้ โอเค แองจี้หนูทำกับข้าวถึงไหนแล้วคะลูก อ่าว่าแต่ทำไมคุณภาพมัน horrify อย่างเงี้ยคะคุณ horrify คือแย่มากกินไม่ได้วะทำไมทำอย่างเงี้ยคะคุณแกล้งเพื่อนในบ้านดีกว่าเรียกสมาชิกครอบครัวมากิน ให้กิน <laughs> อันนี้ค่ะ key lime pie เน่าๆเกรียมๆนะคะแต่ว่าตัวฉันเองฉันไม่กินค่ะเพราะไม่กินไม่ได้ <laughs> แกล้งเพื่อนเอาเพื่อนๆมากินแล้วอ่ะหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนให้เพื่อนมากินเออกินเข้าไปค่ะจะได้ท้องเสียทั่วหน้าค่ะ <laughs> ร้ายมาฉันร้ายเนาะนะคะมีความแกล้งเพื่อนให้มากินอ่ะนางบาร์บี้มาหยิบ นางบาร์บี้ทำไมไม่กินนางบาร์บี้เดินไปนั่งโต๊ะเออหยิบผมน้ำตาลสองคนอ่ะไปหยิบค่ะนางแว่นแล้วก็นางชุดเขียวขี้ม้าเนี่ยนะคะ ไปหยิบค่ะฉันทำให้กินเลยนะคะเนี่ยโอ้โหอร่อยกันไหมเดี๋ยวดูซิดูนางกินกันเลย โอ้โหกินกันใหญ่เลยค่ะสวาปามกันแบบว่าอืมดูมีความอร่อยมากมันอร่อยใช่ไหมตอบ
So
ฉันฉันกินไม่ลงนะคะแต่ว่าเธอสวาปามมันใหญ่เลยค่ะดูสิ
Zuni.
เนี่ยคะยังไงมันอร่อยใช่ไหมตอบฉันมาเดี๋ยวนี้
Mm, mm.
กินกันได้ด้วยเหรอ ฉันไม่กินอ่ะฉันมานั่งฉันมานั่งดูพวกเธอกินดีกว่าแล้วทำไมนางนี้มีมีถ้วยครอบอยู่ที่มืออย่างนี้คะคุณ นี่นี่นี่ทำไมนางถือถ้วยใส่แว่นเนี่ย
Diga Blanco.
เนี่ยทำไมนางถือถ้วยตลอดเวลาสงสัยบั๊กเป็นบั๊กใช่ไหมเดี๋ยวฉันลบถ้วยก่อนสิ วัตถุลบอ่าลบถ้วยให้นางก่อนเออ มีความบั๊กติดนิดนึงอ่ะฉันมานั่งอยู่ตรงนี้
Kuba G.
นั่งดูเพื่อนๆนั่งกินนั่งกินข้าวที่ฉันทำแต่ว่าฉันกินไม่ได้ อุ้ยสงสัยจะกินกันอิ่มเลยนะคะแล้วทำไมไม่ล้างจานคะ
Mm.
กินข้าวแล้วทิ้งอย่างนี้เลยเหรอคะจานเจไม่ล้างนะคะ ต้องให้นางว้ายตายแล้วทำไมนางนี่เลียอย่างนี้คะ เลียจานน่ะนะมีความเลียจานอุบาทมากเลยอ่ะคุณ ดูสิอ่ะแล้วก็วางบนโต๊ะชมพู่อารยาทำไมชมพู่อารยาทำอย่างนี้ จานก็ไม่ล้างเมื่อกี้มาเลียจานแล้วก็วางบนโต๊ะดูสิเห็นป่ะต้องให้นางแว่นนี่มาเก็บเออ น่าเกลียดมากเลยอะ แองจี้แองจี้แบบ หน้าดุใส่แองจี้ทำหน้าดุใส่ก่อนลูก <laughs> มองแรงแองจี้มองแรง มองแรงใส่ชมพู่อารยานี่นี่นี่ นี่นี่นี่ชมพู่อารยากับแองจี้กำลังมองแรงกันอยู่ค่ะคุณผู้ชม นี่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  อ้าตลกจังเลยอะอะไรก็ไม่รู้นี่แองจี้มองแรงใส่ค่ะ <laughs> แองจี้มองแรงอะคุณ <laughs> ดูหน้าแองจี้ดิ แองจี้มองแรงใส่ก่อนแองจี้แล้วนี่มองแรงค่ะ นี่ค่ะมองแรงใส่อารยาค่ะ <laughs> อุ้ยตายเลยฉันหาเธอ นะคะอ่ะ ทำอะไรกันต่อตอนนี้เวลาบ่ายโมงจะสองโมงแล้ว ทำไมวันนี้เพื่อนๆไม่เรียนกันเลยไงคะหรือว่าเรียนเวลาพร้อมกันเพียงพร้อมเพรียงกันหมดทุกคน ยังไงคะ มาพูดคุยกับกับเด็กคนนี้สิฟังเรื่องเล่า จำเล่าอะไรให้ฉันฟังอ่ะ ดีชุดเขียวขี้ม้าเนี่ย ยังไงยังไง ไงเธอว่าไงคะ
Ebi.
นี่แองจี้แองจี้รู้ไหม
Going green
ว่าวันก่อนนะเนี่ย
Tufni.
นางบาร์บี้อ่ะมันมาเล่าให้ฉันฟังค่ะ
Rubna do
ว่ามันเห็นเธอค่ะ
Main.
เธอไปลดความอ้วนอ่ะเธอไม่ได้ลดความอ้วนจริงแต่ว่าเธอแอบไปดูดไขมันมาใช่ไหมแองจี้
Rignabo. Da Gi.
ฮะ ว่าตายแล้วมันรู้ได้ยังไงอ่ะฉันอุตส่าห์เก็บเป็นความลับเลยนะเนี่ยอุ้ยเธอ
Dog.
มีขี้เมาอยู่ในบ้านค่ะเธอนางบาร์บี้ค่ะ มามามาเมาค่ะเมาให้ยายคนนี้ฟังค่ะว่าฉันน่ะแอบไปดูดไขมันมาฉันไม่ได้ออกกำลังกายมาค่ะฉันเลยผอมแบบนี้ นี่แล้วมันเล่าอะไรให้เธอฟังอีกคะ นี่มันเล่าอะไรให้คนอื่นฟังอีกไหมคะเล่าให้ฉันฟังให้หมดเลยนะคะ อุยตายแล้วนางบาร์บี้นางบาร์บี้มายืนอยู่ข้างหลังค่ะ นี่นี่นี่นางมายืนเท้าเอสเอลอยู่ข้างหลังค่ะอุยตายแล้วนางนี้เล่าให้ฟังไม่ได้
Taka. Grau.
ยายสุเขียวขี้มาเปลี่ยนเรื่องคุยค่ะหรือวันนี้อากาศดีจังเลยนะคะแองจี้เนี่ยวันนี้เขาบอกว่าพยากรณ์ฝนจะไม่ตกนะคะแองจี้เห็นไหมจริงสิฉันก็ว่าฝนไม่ตกนะคะว่าแต่เธอเปลี่ยนเรื่องเล่าทำไมคะเธอ
Naka.
นางเขียวขี้มา
Ibwa. Duga.
เอาฉันเล่าไม่ได้ค่ะตอนนี้นางบาร์บี้มันยืนอยู่ข้างหลังค่ะ
Wam.
<laughs> นางบาร์บี้แอบมายืนฟังอยู่ข้างหลังอ่ะนางบาร์บี้เดินไปแล้ว นู่นนางนางบาร์บี้เดินไปนู่นแล้ว นางบาร์บี้มันขี้เมาอ่ะคุณผู้ชม ร้ายทำไมนางบาร์บี้ร้ายนะคะ ไหนคุยต่อสิเราต้องสืบต่อสิว่านางบาร์บี้มันเรามันเมาเรื่องอะไรอีกนะคะ อ่ะ
Ah.
เมาต่อมีเรื่องอะไรเมาต่อค่ะนางเขียวขี้ม้า
Devil
ยังไม่รู้จักชื่อเลยนางนี้ชื่ออะไร ชื่ออะไรเดี๋ยวก่อนอ๋อชื่อเอมี่นางเขียวขี้ม้าที่ชื่อเอมี่เอมี่ก็เลยบอก
What? Boo. Ibihana. Zoom.
บอกมาเดี๋ยวนี้นะว่าอะไรต่อมาเล่ามาเลยเล่ามาเลยอ๋ออย่างนี้ค่ะแองจี้แล้วนางบาร์บี้นะก็เล่าต่อว่านอกนอกจากที่เธอไปดูดไขมันนะคะเธอก็ยังแอลผู้ชายนะคะเมื่อวานพาผู้ชายกันขึ้นมากินกันถึงในห้องสองคนนะคะนางบาร์บี้มันเห็นค่ะ โอ้ยอย่างนี้เลยเหรอ
Chor,
ทำไมนางบาร์บี้นี่แบบปากไม่ดีจังเลยคะคุณขี้เมาเนาะเอมี่ใช่ค่ะมันเมาให้ทุกคนในบ้านฟังหมดเลยค่ะ
Oh, not
อุ้ยตายแล้วมันเมาทุกคนเลยฟังเลยเหรอเอมี่อุ้ยทำไมนางบาร์บี้นี่ร้ายนะคะเลี้ยงไม่เชื่องนะคะฉันนี่อุตส่าห์แบบว่าจับนางแปลงโฉมให้สวยงามทำไมนางทำอย่างนั้นกับฉันเนี่ยร้ายมากๆเลยใช่ค่ะแองจี้เธอเรามีขี้เมาอยู่ในบ้านนะคะเธอต้องจัดการนะคะปล่อยไว้ไม่ได้นะคะแองจี้ ได้เลยค่ะเอมี่เดี๋ยวฉันจะต้องจัดการกับนางบาร์บี้ค่ะ
Ina Eva.
ไหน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 บาร์บี้อยู่ไหน
Zika, Blanc.
อ๋อบาร์บี้อยู่นี่
Dronga
นี่นางบาร์บี้เมาอะไรเพื่อนฟังอีกแล้วอะร้ายหรือเปล่าอะอย่าร้ายสิ นี่นี่คุณผู้ชมนางบาร์บี้มันร้ายเธอนี่นี่นี่อีชุดกระโปรงชมพูเนี่ยนางบาร์บี้เนี่ย
Ebi.
นี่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 อย่าร้ายอย่าร้ายยังไงจะเอายังไง ปาลูกโป่งใส่นางบาร์บี้ก่อน แกล้งมันแกล้งมัน โทษฐานที่มันร้ายค่ะคุณผู้ชม มันแอบเอาเรื่องฉันไปเมาค่ะ นะคะมันมารู้ค่ะว่าฉันนี่ไม่ได้ลดน้ำหนักเองฉันแอบไปดูดไขมันมาแล้วก็เมาเรื่องผู้ชาย นี่ นี่บาร์บี้จะเดินไปไหนนี่ก่อนเลย ได้ข่าวว่าร้ายใช่ไหม หล่อน
Chibness.
ทำไมทำอย่างนี้
Zitty Tuina.
ได้ข่าวว่าร้ายใช่ไหม อย่ามาเล่นบทเป็นนางเอกนะหล่อนไม่ใช่พจมานสว่างวงนะยะ อย่ามาร้าย ฉันรู้นะถ้าเอาฉันไปนินทาลับหลังอะฮะ ต้องสั่งสอนซะหน่อยอย่าร้ายอย่ามาร้าย
Not.
ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะแองจี้อย่ามาร้ายฉันรู้อย่ามาเล่นบทนางเอกก็บอกว่าเปล่ายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะแองจี้ นี่ กล้าปฏิเสธเหรอมีคนเล่าให้ฉันฟังนี่แน่ตบซะเลยนี่ต้องตบสั่งสอนซะหน่อยอย่ามาร้ายเฮ้อ <laughs> มีการตบสั่งสอนนะคุณขออีกรอบยังไม่มันมือนี่แน่อย่ามาร้าย มีเรื่องอะไรชอบไปเมาให้คนในบ้านฟังนะคะอย่ามาร้าย เกลียดขี้หน้ามาก นี่ชมพู่อารยา คุยกับชมพู่อารยาก่อน
Then I dort.
เดี๋ยวนะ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  ชมพู่อารยาเดี๋ยวฉันจะไปสอบสอบสิว่า อ่านางนางบาร์บี้เนี่ยเล่าเรื่องอะไรชมพู่อารยาฟังบ้าง ชมพู่อารยา ชมพู่อารยาอย่ายืนเท้าเอวใส่ฉันสิ
Chapadu.
ชมพู่อารยาคะว่าแต่นางบาร์บี้เนี่ยมาเล่าเรื่องอะไรให้เธอฟังบ้างคะ ฉันดูนะคะว่านางน่ะแอบมาเมาใช่ไหมใช่ไหม
Flarchnik.
อ๋อเนี่ยเนาะก็นางบาร์บี้เนี่ยนางก็มาเล่าให้ฉันฟังค่ะว่าเธอเนี่ยแอบดูดไขมันแล้วก็วันก่อนเอาผู้ชายเข้าห้องนะคะแอบนัดเดทออนไลน์มาใช่ไหมแองจี้อุ้ยตายแล้ว นางบาร์บี้มาเล่าให้ฟังขนาดนั้นเลยเหรอมันรู้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอใช่ค่ะแองจี้ มาเล่าให้ทุกคนในบ้านฟังหมดเลยค่ะ ทุกคนในบ้านรู้หมดเลยค่ะตรงนี้นะคะแองจี้ตายแล้วอีฉันก็ปล่อยไว้ไม่ได้สิคะชมพู่จริงไหมชมพู่เธอว่าไงคะเธอเห็นด้วยฉันไหม ยังไงก็ว่าตามมึงไปค่ะ ยังไงฉันก็ไม่สนค่ะเรื่องของเธอค่ะฮะ เอาแล้วล่ะคุณผู้ชม นางบาร์บี้มันเล่าให้คนทุกทุกคนในบ้านฟังหมดเลยอะชมพู่อารยาก็ เล่าให้ฟังเหมือนกันใช่ไหม โอเคได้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  เราต้องจัดการขั้นเด็ดขาดกับนางเองไอไม่ใช่นางแองจี้ฉันจะจัดการตัวเองทำไมคะ ฉันเบลอร์นะคะ ฉันต้องจัดการยายบาร์บี้นะคะว่าแต่นางบาร์บี้ตอนนี้มันหายไปไหนแล้วหาตัวนิดนึงสิหาตัวนี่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  มันอยู่ในห้องคนเดียว เดินขึ้นมาก่อนอุ้ยตายแล้วมีนางแขด้วยค่ะนางแขหัวแดงเนี่ย นี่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  นอนหลับอยู่อุ้ยเดี๋ยวฉันปิดประตูห้องก่อนล็อกทุกคนนี่แน่ ล็อกประตูห้องก่อนนะคะนางแหวนางแขหัวแดงก็นอนอยู่นี่ฉันว่านะนางแขนะจากคลิปที่แล้วนะมันร้ายนะฉันว่านางเนี่ยต้องมีส่วนกับนางบาร์บี้นี่แน่ๆเลยอะ
Tartha Glebno.
ว่าแต่นางบาร์บี้นี่มาทำอะไรใส่ฉันแลบลิ้นปิ้นตาใส่ฉันทำไมฉันเห็นนะ เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะฉันต้องเรียกนางแขขึ้นมาสอบความด้วย นะคะ ยังไงคันคะนางแขตื่นขึ้นมาค่ะ มันไม่ตื่นนะตื่นขึ้นมาแล้วนี่นี่นี่หัวแดงตื่นขึ้นมาแล้ว ร้ายคือคลิปที่แล้วไงนางแขไง นางมาวีนใส่ผู้ชายฉันค่ะในห้องกินข้าวค่ะฉันเห็นค่ะ นะคะ มีความร้ายใช่ไหมต้องจัดการคู่ได้ไหมหืม ใครโทรมาเนี่ย ใครโทรศัพท์มาหาฉันแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ รับโทรศัพท์ ใครโทรมาไม่รู้เวลาเวลา ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเฮียเหรอคะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลทำไมไม่พูด
Lana Dorkliva.
โทรมาทำไมตอนนี้รำคาญไม่ว่างค่ะ อุ้ยผู้ชายของฉันชวนฉันไปปาร์ตี้อ่ะที่ฉันนัดเดทออนไลน์คราวที่แล้วคุณพี่ลูกชิด ว่าแต่พี่ลูกชิดคะแองจี้ไม่ว่างค่ะแองจี้ต้องจัดการเรื่องราวในบ้านให้เสร็จสิ้นก่อนค่ะ มีพวกปากหอยปากปูขี้เมาค่ะนี่ค่ะนางแขค่ะ ไหน สืบความจากนางแขสิ ฉันคิดว่านางแขต้องร่วมมือกับนางบาร์บี้ เอาเรื่องฉันไปเมาเพราะว่านางแขรู้เรื่องผู้ชาย
Neat. Shots plus
ที่คราวที่แล้วฉันพาผู้ชายขึ้นมาแอลในบ้านเพราะว่ามันน่ะแอบตะคอกผู้ชายใส่ผู้ชายของฉัน ยังไงคะนางแขว่าไงเธอตะคอกใส่ผู้ชายฉันทำไมเมื่อคราวที่แล้วฉันเห็นนะ
Tron. Uh,
ไม่ตอบฉันเหรอ นี่นี่ยังไงนางแข คุยกันให้รู้เรื่องก่อน
A Dukes
เธอตะคอกใส่ผู้ชายใส่ฉันทำไมคะพี่ลูกชิดนะคะ คราวที่แล้วนะคะ นี่มีการปฏิเสธไม่ต้องมาปฏิเสธเลยในคนสองหน้า นะคะหน้าอย่างลับหลังอย่างฉันรู้นะยะ ฉันแอบติดกล้องวงจรปิดเอาไว้ฉันเห็นนะคะว่าเธอแอบมาตะคอกใส่ผู้ชายของฉันเธอแอบเล่าเรื่องนี้ให้กับนางบาร์บี้รู้ใช่ไหมนี่นางบาร์บี้นั่งอยู่ที่โต๊ะคอมค่ะคุณ นี่นางบาร์บี้ นางบาร์บี้ลุกขึ้นมา เอาตายแล้วนางแขนางด่าฉันใหญ่เลยค่ะคุณด่าฉันชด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 เลยค่ะคุณได้ร้ายนักใช่ไหมอย่ามาร้ายบอกว่าอย่ามาร้าย เอาละค่ะตอนนี้ชะนีกำลังคอมเมนต์กันค่ะสามคน
Me.
นะคะคุณ
Kazundaven Nufta.
อะไรมันต้องมาแก้ตัวเลยนะนางบาร์บี้เธอเนี่ยมันตัวดีสารพัดพิษนะคะ
Mm-hmm.
นี่เนี่ยฉันต้องไล่คาถาคำสาปค่ะ เสกผีใส่ค่ะคุณ โดนแน่ๆ โอมฉันจะเสกผีใส่นางบาร์บี้นางคนชั่วร้ายฉันไม่เคยทำใครก่อนนะนี่เนี่ย เป็นไงล่ะ เสกผีใส่นางบาร์บี้อะไรนางบาร์บี้บอกว่าคาถาแค่เนี้ยทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะยะเอาใหม่ค่ะเอาใหม่ ทราบอะไรดี คาถามรณะเลยละกันนี่เนี่ย โอมในเมื่อแกร้ายนะแกต้องตายไปซะจงตายเดี๋ยวนี้ ฉันเสกอะไรใส่มันเนี่ยอุ้ยมีแมลงหวี่แมลงวันใส่มันด้วยอะดูสิ ตายไหมตายไหมตายไหม ยังไงยังไงยังไง ยังไงยังไงนางบาร์บี้เป็นยังไง ยังไงยังไงคะยังไง ทำไมแมลงวันมันมันตอมใส่มันด้วยคุณผู้ชมเห็นไหมอะ
Rocky Alley.
จะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตมันคะ ทำไมไม่ตายอะฉันอุตส่าห์เสกคาถามรณะใส่มันแล้วนะ มันไม่ตายอีกอุยตายแล้วถึกอุยตายแล้วมีความถึก อันนั้นแขอีกตัวหนึ่งนางแขอีกตัวหนึ่งหัวแดง มันอยู่ห้องเดียวกันเนี่ยเหมือนมันรู้ชะตากรรมล่วงหน้านะว่าจะต้องตายด้วยกัน เสกคาถามรณะใส่นางแขนะคุณผู้ชม นี่ลุกขึ้นมาจากโต๊ะเดี๋ยวนี้ฉันจะเสกคาถาใส่เธอ มาเลย มารับความตายไปซะ เร็วๆ นี่นี่ แองจี้เสกคาถามรณะใส่นางแขก่อน จงตายเดี๋ยวนี้โอมเพียงเพียงมาเรียงเพียงเพียง นี่ค่ะ ไอค่ะนางไอค่ะ ตายไหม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 เป็นไงคะอ้วกแตกอ้วกแตนเลยไหม ทำไมไม่ตายหรือว่าคาถาฉันยังไม่แก่งกล้า เฮ้ยแต่แต่มันมีแมลงวันบินรอบตัวตลอดเวลาเลยนะคุณผู้ชมเห็นไหมอ่ะเนี่ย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  แมลงหวี่แมลงวันบินกันให้หึ่งห่างหมดเลยอ่ะดูสิ
T.
ว่าแต่ฉันจะปล่อยให้นางสองคนนี้อยู่ในห้องกันไปเนาะ ดีไหมเผื่อนางจะได้ตาย เอาอะไรดีทำอะไรให้สาแก่ใจดียังไม่สาแก่ใจอีช้อยเลยค่ะคุณ เสกอะไรอีกดีคุณผู้ชมคาถาคำสาป ทำให้นางหิวดีกว่า Hunger Cost นี่เนี่ยจงหิวข้าวเออ มาเลยมาเลยยังไม่จบแค่นี้ จงหิวข้าวเดี๋ยวนี้นี่เนี่ย ร่ายคำสาปใส่มัน หิวข้าวใช่ไหมล่อนนางแขด้วย นี่เนี่ยนี่เนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะร่ายคำสาป Hunger Cost
Gola. With
พวกคนร้ายก็ต้องโดนกำจัดแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชม ยอมไม่ได้นะคะคุณผู้ชมมาเลยนางแขลุกขึ้นมาจากโต๊ะเดี๋ยวนี้มาฉันเสกฉันสาบซะดีๆ อย่าเดินหนีไปไหนจะออกจากห้องเหรอ นั่นจะออกจากห้องหรือว่าฉันล็อกห้องไม่ให้ออกค่ะคุณผู้ชม เสกก่อน ร่ายคำสาป Hunger Course อีฉันรู้สึกว่าฉันปวดฉี่ค่ะนี่ใช่ฉันต้องใช้ใช้ใช้ออกความขี้โกงค่ะจงเต็มค่ะทุกอย่างเต็มเดี๋ยวนี้นี่เลย
Mm, mm.
เป็นอะไรเป็นอะไร นางกลัวผีเหรอ เป็นอะไรคะเป็นอะไร ฉันจะไล่คาถาใส่นางแขหัวแดงนี่ทำไมไล่ไม่ได้ไง คาถา Hunger Course ไล่คาถาก่อนอันมาบู้ใส่ฉันทำไมล่ะจะตายแล้วยังจะมาบู้บู้บู้อีกดูสิดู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  เดินไปไหนเดินไปไหนมานี่ก่อน
Drefflu.
ไล่คาถาต่อแองจี้เร็วไล่คาถาใส่มันค่ะ นี่เนี่ย
Work.
ได้พลังเวทจงหิวข้าว
Oh, Lurgium.
<laughs> และตอนนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วคุณผู้ชมรอเวลาตายของนางสองคนนี้ค่ะคุณ นะคะดิฉันจะตั้งกล้อง รอเวลานางสองนี้ตายก่อน อุ้ยคุณผู้ชมนางอ้วกนางแขอ้วกค่ะนี่เมื่อกี้นางอ้วกออกมาเป็นสีเขียวๆอุ้ยตายแล้วนางไอมีความไอค่ะมีความไอใกล้ตายแล้วใช่ไหมตอบ ยังไงคะยังไง ฉันจะนั่งดูนางตาย อ้าวมาด่าฉันอีกจะตายแล้วยังปากดี
David.
นะคะ อุ้ยนี่นอนหลับค่ะ นี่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 นางบาร์บี้นอนหลับฉันไม่ให้หลับค่ะ ห้ามหลับห้ามหลับ เอาลุกขึ้นมาก่อนแองจี้ อย่าเพิ่งขึ้นเตียงอย่าเพิ่งขึ้นเตียง ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา นี่แกล้งมันไม่ให้มันหลับไม่ให้มันหลับ เฮ้ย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 ตื่นเฮ้ย เฮ้ย ตื่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Grimlock.
<laughs> รายมาฉันรายไหมไม่ใช่นางหลับ เมื่อไหร่มันจะตายคุณเอาอีนี่หลับอีกแล้วนี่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 ปลุกระดมด้วยโทรโข่ง เอาโทรโข่งใส่มันค่ะ พวกขี้เมานะคะปากหอยปากปูนะคะไม่ได้นะคะตื่นเฮ้ยเฮ้ยตื่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตื่นนี่ค่ะตื่นเลยค่ะ ทำไมมันตายยากตายเย็นไม่ตายสักทีคะ
Oh,
เดี๋ยวก่อนเสกคาถาอีกทีหนึ่ง คาถาผีพรายหลอกหลอน
Unina.
มามามาตายช้าเนอะรอนานแล้วอะเริ่มรำคาญแล้วอะ นี่เนี่ยเสกอีกทีหนึ่งนี่เนี่ยจนนมผีหลอก มาค่ะฉันเสกผีแม่นาคพระโขนงมาหลอกนางค่ะ นะคะคุณ หลอกไหมผีหลอกไหม ผีหลอกไหมวันนี้เนี่ยมันมีผีมาด้วยคุณผู้ชมมาเกล็ดเคส นี่นี่ตัวแดงนี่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 ผีมาค่ะนี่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 ผีหอกค่ะ นี่ผีมาเกล็ดมาหลอกนางแขหัวแดงนี่ค่ะเร็วๆ ให้ไวให้ไว อะไรนางนี้เดินมาทำไมนั้นนางกระโปรงแดงเนี่ยเห็นผีหรือเปล่าคะ เฮ้ยมาเกล็ดผีมาเกล็ดหัวแดงเนี่ยไปหลอกนางนู้นสิเร็วๆทำไมไม่มา งงจัง
Nushta.
Makana?
มันตายกันช้ามากเลยคุณผู้ชม
Oh.
ฉันควรจะทำยังไงกับมันดีคะ
Mm.
ฉันคงจะต้องใช้
Oh.
พลังเดิมๆที่ฉันเคยใช้ อีกแล้วใช่ไหม คาถาไฟนรกเนี่ยเบื่อเหลือเกิน อ๋อฉันเป็นอะไรอ่ะฉันเป็นอะไร ฉันไอทำไม ว่าตายอะไรมีการไอเกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชม
Oh. Harblin Vandu.
นี่เนี่ยมุยมุยปาลีปาลีปะลัตตาเสกไฟค่ะ นี่เนี่ยแล้วก็หายตัวออกมาค่ะ มันไม่ตายฉันเลยต้องส่งเคราะห์ด้วยวิธีนี้นะคะรำคาญมากเลย นี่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 อ่ะทำไมมีผีโผล่มาอีกตัวคะผีตัวสีม่วงเนี่ยชื่อฮันน่าเนี่ย นี่เนี่ยเสกไฟให้ไหม้ค่ะ อ้าวอ้าวอ้าวผีตกใจผีมาร่วมด้วยช่วยกันตกใจ ผีตกใจค่ะไฟไหม้ผีตกใจนี่ข้างนอกเข้าไปในห้องไม่ได้ค่ะคุณผู้ชม โดนขังค่ะนี่เนี่ยข้างนอกจะเข้าห้องไปเข้าไม่ได้ค่ะ นี่ค่ะไฟไหม้แล้วค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะไฟไหม้แล้วค่ะ นี่แน่ แล้วผีผีเข้ามาร่วมด้วยค่ะอุ๊ยตายแล้ววุ่นวายมากเลยค่ะคุณผู้ชม ไฟจงเผามอดไหม้นะพวกนี้ให้ตายไปให้หมด ทำไมมันไม่ตายไปซะ เอาโวยวายกันใหญ่แล้วตอนนี้ชะนีโวยวายค่ะช่วงชะนีโวยวาย <laughs> เอาโวยวายกันใหญ่คราวนี้โวยวายกันใหญ่ เอาเข้าไปเอาเข้าไปเร่งเวลาอุยตายแล้วตายแล้วตายแล้วเตียงไหม้หมดแล้วค่ะคุณ ทำไมไฟไม่รามทำไมไฟไม่ราม อุ้ยฉันลืมติดพรมที่พื้นเดี๋ยวฉันติดพรมแป๊บนึงนะ เนี่ยคุณผู้ชมถ้าเราติดพรมที่พื้นใช่ไหมไฟมันก็จะรามมาได้ทั่วห้องอ่าเลิศมาเลิศมาความชั่วร้ายที่เลิศมากนี่เนี่ย ติดพรมที่พื้นค่ะอ่า ซื้อพรมก่อนปูพรมนิดนึงตรงนี้ยังว่างอยู่อ่า หนีไปไหนไม่ได้แน่ตายแน่คราวนี้ รอฉันมีความร้ายอ่ะ โอเคมาต่อค่ะคราวนี้แล้วค่ะ เผาไปให้หมดผีตัวม่วงด้วยเผาทั้งคนทั้งผีไปให้หมดเลยละค่ะไฟ มาค่ะไฟจงรามออกมาเดี๋ยวนี้ เฮ้ยเฮ้ยทำไมไฟมอดทำไมไฟมอด เฮ้ยเฮ้ยไฟอย่ามอดไฟอย่ามอด ไฟอย่ามอดอ่าไฟเริ่มติดเหมือนที่พรมแล้วคุณ มาเร็วเร็วเร็วไฟเร็วเร็วไฟเร็วเร็ว อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีผีโดนไฟไหม้อ่ะคุณผู้ชม นี่ไฟไหม้ผีอยู่ค่ะ ตายแล้วอีผีที่ตายซ้ำตายซ่านนะคะตายไปแล้วรอบนึงตายอีกรอบแล้วไหมคะคุณ นี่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 ผีไฟไหม้ผีไฟไหม้ ฉันจะเผานางสองคนนี้ฉันไม่ได้เผาผีนางบ้า เร็วๆรอรอรอไฟไหม้รอไฟไหม้ อ้อยทำไมไม่ตายอ้อยอ้อย เร็ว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  อุ้ยคุณผู้ชมไฟมันไม่ไหม้อ่ะเห็นป่ะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไฟมันออกมานอกห้องเนี่ยคุณผู้ชม ตายแล้ว ชมพู่อารยากำลังดับไฟอยู่ค่ะคุณ นะคะ ไฟไม่ไหม้อ่ะดูดิไฟไม่ไหม้มันอ่ะมันรอดได้เห็นป่ะเนี่ย เนี่ยดูดิ เดี๋ยวว่าแต่ฉันอยู่ไหนคะเนี่ย อ๋อฉันมายืนหลบอยู่ในห้องน้ำนะคุณผู้ชม นะคะดูสิ มันยังมีชีวิตอยู่รอดได้ในเนี้ยคราวเนี้ยอ่ะผีโผล่ไหมนะผีโผล่อีกแล้ว ผีออฟโฟว่ะดูสิหัวฟูเชียว ผีออฟโฟ มันไม่ตายอ่ะ ไม่ตายใช่ไหมไม่ตายใช่ไหม เดี๋ยวฉันต้องเพิ่มของค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าห้องเนี่ยมันกว้างเกินไปมันมีสถานที่ที่ทำให้มันเดินได้มันก็เลยไม่ติดไฟตาย นี่เนี่ยคราวนี้มึงเดินไปไหนไม่ได้แน่ๆ เฮ้ย บอกแล้วอย่าให้ฉันร้ายอย่าให้ฉันร้าย นี่เนี่ยเดินไปไหนไม่ได้แล้วคราวเนี้ย โดนแน่ๆอุตส่าห์เสกคาถาให้โดนผีหลอกตายก็ไม่ตายเสกคาถามรณะก็ไม่ตายโอ้ทำไฟไหม้ก็หลบได้นางสองคนนี้นี่ มันอึดถึกทนจริงๆนะคุณผู้ชมว่าไหม เอาละค่ะร้องก็เป็นเปรตเลยค่ะคุณเป็นผีเปรตขอชีวิตขอส่วนบุญเลยค่ะคุณสิเอาร้องกันใหญ่ร้องกันใหญ่นะคะคุณผู้ชม เอาเร็วๆไฟจงมอดไหม้เดี๋ยวนี้เร็วๆรอนานแล้วนะ เสียเวลา นะคะคุณ ตอนนี้นะคะแองจี้ต้องมาเรียนหนังสือค่ะคุณ แองจี้อยู่ไหนลูก เรากำลังขี่ไม้กวาดไปเรียนหนังสือค่ะ ตลกอ่ะในบ้านยังไฟไหม้กันอยู่เลยค่ะในบ้านไม่มีใครออกไปเรียนเลยค่ะคุณนะคะกำลังแบบแตกตื่นไฟไหม้อยู่นะคะแต่ว่าฉันก็ต้องไปเรียนหนังสือไม่เป็นไรค่ะไปเรียนก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยกลับมา ต่อกับนางพวกนี้ถ้ามันไม่ตายได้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 ฉันต้องจัดการกับพวกนางปากหอยปากปูให้เสร็จสิ้นสิ้นซากไปให้หมด ไม่ยอมอ้าว อ้าว ดับไฟได้อะทำไมร้ายอะ ไฟดับอะไม่มอดอะ เซ็งอะคุณผู้ชม อู้ ไม่ยอมตายสักทีอารมณ์ลบออกก่อน อารมณ์เสีย ไม่ตายก็ไม่ตาย เนาะ ไม่เป็นไรค่ะในเมื่อมันถึกยีสองคนนี้มันถึกอึดอึดและทน ฉันก็จะขังมันไว้ในห้องนี้แหละค่ะ ไม่ให้มันออกไปไหนได้นะคะอยู่กับเฟอร์นิเจอร์พังๆแบบนี้ไปนะคะเพราะว่าฉันล็อกห้องเอาไว้อยู่นี่ค่ะล็อกทุกคน ยกเว้นฉัน <laughs> ถูกหิวตายไปอยู่ในห้องนี้แหละค่ะคุณผู้ชมนะคะ เอาไว้หวังว่าสักวันหนึ่งเดี๋ยวนางก็จะตายไปเอง แล้วก็จะกลายไปเป็นผี เหมือนกับยายตัวม่วงนี่ยายผีอัฟโฟนี่นี่ผีอัฟโฟนี่เห็นป่ะสีม่วงนี่อัฟโฟ นะคะ ก็ ตอนนี้ฉันเรียนหนังสืออยู่เนาะยังไงก็คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนที่นี้แล้วกันเนาะนานละจะครึ่งชั่วโมงแล้วเนาะไว้เข้ามาดูกันใหม่นะคะคลิปหน้า ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะว่าแต่อีนี่เกิดอะไรขึ้นคะทำไมเรามานอน ล้มแบบนี้คะสงสัยจะสลบ เมาควันไฟ สลบไปเลย